พวกเรากบ
หลาม
วันนี้พวกเรากบหลามก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับผมยูฮู
โยโฮ
เอาล่ะตอนนี้ฉลามคือเราอยู่ในคุกนะมาประมาณ2อาทิตย์แล้วว่าแล้วเรารู้สึกว่าเราเบื่อคุกนี้แล้วอยากจะออกจากที่นี่
ที่สำคัญพวกเราทำอะไรถึงมาอยู่ที่นี่ฉันยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยฮะ
<laughs> ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันคือตื่นมาปุ๊บอยู่คุกเลยโอ้แล้วดูคนข้างหน้าฉันดิโหดมากเลยดูดิประสบการณ์เขาแบบโชคโชนมากดูดิโอ้โห
โอ้ย <chuckles> โอ้นี่เขาน่าจะอยู่คุกมานานนะเนี่ย <chuckles>
อันนี้คือเป็นเพื่อนร่วมคุกของเราแหละรู้สึกว่าจะมีทางเดินไปตรงนี้โอ้ไปเลยฉลามนายนำไปเลย นำไป
เนี่ยโถส้วมตามมาตามมาเฮ้ยวาร์ป
ดูโอ้ย เรามาอยู่ที่ใต้ดินนะฮะเดอะกราว
เฮ้ย Underground
เอาล่ะทุกคนมาดูสิครับว่าจะเป็นยังไงมันจะสุดโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกตกตกเฮ้ย
เฮ้ยโอ้จะไหล เฮ้ย
โอ้โหเรามาอยู่ในท่อน้ำฉลาม
ฉลามชอบจังเลย <chuckles>
โอ้โหฉลามชอบน้ำใช่ไหม
โอ้ยว่ายน้ำ
ไปเอ้ยปกติฉลามมันชอบทะเลดิไอ้นี่คือน้ำเน่าฉลามชอบเหรอเอ้ยเดี๋ยวฉลามโอ้ยอิด
เฮ้ยอิดโอ้ย
<laughs> ด้านหน้าด้านหน้า
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ย
ต่อไปไปตรงนี้แน่เลยว่ะเราจะออกจากที่นี่กันเราไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วโอ้
<chuckles> โอ้นี่เราอยู่คุกมากี่วันนะสัก2 อาทิตย์ป่ะ
ใช่2 อาทิตย์
<chuckles> เพราะพรรคพวกเราเยอะจังเลย <chuckles>
ฉลามนายนำไปเลยทางข้างหน้านี่คือดูอันตรายมาก
อา เฮ้ยเฮ้ยดูฉลามว่ายฉลามจะว่ายผ่านไปเลยนะ
อ่ะลองว่ายไปเลยดูดิ
เฮ้ยโอ้โฮ <chuckles>
<laughs> นายก็รู้ว่านายตายนี่นายอยากจะขายหัวเราะใช่ไหม
สนุกไหมตลกไหมฮะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวพอนายตายแล้วเกิดใหม่นายใส่ชุดนักโทษเฉยเลย
เฮ้ย <chuckles> เป็นไปไม่ได้
<laughs> ไปเลยฉลามโดดไปเลยแล้วเราห้ามตายเราพยายามอย่าตายนะ
ห้ามตายนะถ้าตายใส่ชุดนักโทษนะเจ้ากบ
ไม่เอาฉันอยากจะใส่ชุดกบแบบนี้แหละแล้วก็มี checkpoint อุ้ยด่านนี้รู้สึกว่ามันมีอะไรให้เราทำเยอะแยะเลยอ่ะ
อันนี้ก็น่าจะห้ามเหยียบแท่งสนิมนะ
โอ้ย <laughs> ตายแล้ว
<laughs>
ฉันได้ใส่ชุดนักโทษแล้วเนี่ย เฮ้ย
อ้าวไม่เห็นใส่เลยอะ
เฮ้ยเยี่ยมว่ะ
เออ
ไปต่อเลยห้ามเหยียบท่อใช่ไหมท่อมีสนิมขึ้นเดี๋ยวจะบาดทะยักกิน เอาล่ะเขาบอกว่าตอนนี้เราติดอยู่ในลาวานะมันร้อนมากในที่เนี่ยมันร้อนเราต้องข้ามไปให้ได้ได้เลย
เฮ้ย เออมา
ฉันจะโดดไปก่อนละกันฉลามตามมานะ
โอเคอยากเห็นฉันว่ายในลาวาอีกรอบไหม <chuckles>
ไม่เอา <laughs> จะบ้าหรือไงใครบ้าไปว่ายน้ำในลาวา
เฮ้ยเหยียบได้ไหมเนี่ยเฮ้ยเหยียบได้แหละเนาะ
อ่ะลองดูฉลามโอเคฉันจะให้นายเป็นฉลามทดลอง
ใช่
ตอนนี้เรามาที่ด่านใหม่นะ The Vent
เฮ้ยเราอยู่ที่ท่อแล้ว เออ
โอ้ย
ห้ามเหยียบนี้ด้วยอ้าว
ไปเฮ้ย
นี่
รู้สึกว่าตรงนี้จะให้เรากระโดดไปแล้วก็บินขึ้นแน่นอนเลยนะ
เอออยากเห็นฉันบินไหมฮะ
จะว่าไปชีวิตนี้ไม่เคยเห็นฉลามบินเลยเห็นแต่ว่ายน้ำมาลองดูดิโอ้โห
โอ้โฮดูดิ
กบบินนายก็ไม่เคยเห็นใช่ไหมล่ะบินก่อน
โอ้โฮสุดยอดเฮ้ยไม่ไปไม่ไปอยู่เล่นตรงนี้แหละสนุกดี
มา นี่นายเล่นอะไรของนาย
เออบินบินเลย
ฉันจะรีบออกจากคุกที่นี่เพื่อไปหาลูกเมียของฉัน
เฮ้ยโอ้โฮอุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห อย่าให้เลเซอร์มันโดนคุณนะสามารถซ่อนได้ในหลุมโอเคหลุมด้านล่างมันเป็นที่ซ่อน
เออ นี่ เฮ้ยนี่ฉันเก่งขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยรอด้วยฉลามรอด้วยเฮ้ยเฮ้ยหลบก่อน โอเค เดี๋ยวฉันตามไป ฉันจะหลบนี่ไปเลย ยูฮู
ไปเร็วไปเร็ว ปึ๊บนี่
checkpoint
checkpoint
โอ้อันนี้ง่ายๆประสบการณ์ที่เรามีโชคโชนขนาดนี้
เออ
ง่ายเกินแบบเนี้ย
เจ้ากบเจ้ากบดูเจ้ากบเจ้ากบ
ไหน
นี่วืบเป็นไงฮะ
โอ้โหนายโดดข้ามแบบนั้นเลย
ใช่ไม่ต้องเดินแบบธรรมดาแต่ฉันเดินแบบพิเศษไง
โอเคฉันก็โดดข้ามนี้ก่อนเลเซอร์โอ้โหง่ายเกินลูกเมียรอผมก่อนนะผมกำลังจะไปหาแล้วนายล่ะมีลูกเมียหรือเปล่าฉลาม
ฉันมีแต่พ่อแม่
โอ้ยนายมีพ่อแม่นายโสดอย่างนั้นเหรอ
เออ ใช่ฉันโสดพ่อแม่ไม่ให้แต่งเออ <chuckles> พอดีไม่มีใครคู่ควรกับฉันไงฮะ
ไม่งั้นนายเดี๋ยวไปกินเขาใช่ไหม
เฮ้ย
รู้สึกว่าด้านหน้าจะมีทางสว่างว่ะฉลาม
เฮ้ยน่าจะเป็นปลายอุโมงค์น่าจะเป็นทางออก
เฮ้ยเราลองไปดูดีกว่าหวังว่าจะไม่ใช่ทางออกถ้าเกิดว่ามันเป็นทางออกคือคลิปนี้ก็จบเร็วไปเลย
ไปกันเถอะ
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น เรามาอยู่ที่เอ้ย
เออ
out of the cell นะฮะ
เฮ้ย
อยู่ข้างนอกอ้าว
เฮ้ยผสมร่าง <chuckles>
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วเราต้องไปทางไหนทางนี้เหรอ
ทางนี้ทางนี้
โอเคต้องบิน
ไม่ต้องบินอีกแล้วเฮ้ยอ้าว
เฮ้ย
อ้าวฉันติดอะ
อ๋อเราต้องขยับออก
อ๋อๆนี่ไง
โอเค อ๋อหัวติดโอเค มาเขาบอกว่าให้ดูที่พัดลมนะมัน block is blocking มันขวางทางเราอยู่เหรอ
ทำไมแล้วเราโดดไปไม่ได้อะ
เอ
เฮ้ยเหมือนเราต้องไปทางนี้ก่อนนะ
อต้องไปทางนี้แหละมั้งน่าจะมีอะไรให้เราทำ
เฮ้ยมีปุ่ม
มีสวิตช์อยู่อ๋อไปกดปุ่มเปิดพัดลมหรือเปล่า กดปุ่มอะไรอ๋อนี่ไงเขียวแล้ว
อ๋ออ๋อเดินชนได้เลยนี่หว่า
โอ้
เฮ้ยพัง
<laughs> ปุ่มระเบิดพัดลมเหรอ
อะไรกัน
ฉลามมันมีทางให้ลงแล้วเว้ย
cutscene ฉันค้างอะ <chuckles> ฉันไม่หลุดออกจาก cutscene น่ะ <chuckles>
คือฉลามเกมบั๊กลองลงมาก่อน
เฮ้ยฉันเห็นเจ้ากบอะ
อ๋อนี่ฉันอยู่ในกล้องวงจรปิดเหมือนมีคนนั่งดูกล้องวงจรปิดอยู่เป็นยาม
ฉัน
เขากำลังดูหนังสือ <laughs> หนังสือแบบว่าไอ้นี่ โอ้
ฉันเห็นนายโดดลงท่ออยู่นะแต่ฉันไม่ได้อยู่ตรงท่อ <chuckles>
เฮ้ยตอนนี้คือยามเขารู้แล้วว่าฉันหนีออกจากคุกว่ะเขาเห็นฉันหนีออกจากคุกทุกคน แล้วเขาก็ปิดประตูคุกแล้ว
เออ แล้วฉันทำไงดี <chuckles>
นายอยู่ไหนฉลามเอาล่ะทุกคนตอนนี้คือฉลามนะเกิดอาการบั๊กนะทุกคนก็เลยต้องเริ่มเล่นใหม่ทั้งหมดเลยเราจะรอเพื่อนเราตรงนี้ละกันนะทุกคนนะรอไปละกันฉันไม่อยากจะหนีออกจากคุกที่นี่คนเดียวนะอยากจะมีนายไปด้วยฉลามเพราะเราคือเพื่อนกัน
เฮ้ยดีจังเลยตอนนี้ฉัน
เอาแล้วนี่ใครนะ เรารอดูฉลามตรงนี้ได้เลยเพราะว่าฉลามจะมาอยู่ตรงนี้นี่คือจุดเริ่มแรกนี่ไงฉลาม
เออ
นายหันหลังมาดู <laughs> ฉันมาเยี่ยมนายแล้ว
เออ ดูสิฉันกลายเป็นคนคุกเลยอะใส่ชุดคุกเลยอะนี่ขนาดไปเกิดใหม่แล้วเนี่ย
ฉลามไปนายเริ่มผจญภัยแล้วก็รีบมาหาฉันเร็ว
โอเคเดี๋ยวฉันจะรีบมานะ เตรียมดูฉันโดดลงไปนะ
เฮ้ยโดดมาเลย
ไอ้บ้า
เฮ้ยจะเจอเพื่อนแล้วสวัสดีเพื่อนอาริกาโตะโกไซมัส
เฮ้ยดูดิดูคนคุกที่ไม่มีทางออกดิ <chuckles>
เขาบอกว่าฉันโคตรเบื่อเลยเอาฉันเอาจากที่นี่หน่อยฉันจะไปเอาได้ไงล่ะฮะฉันไม่ใช่ผู้คุมไปเถอะฉลามเราไปต่อเลยดีกว่าแล้วเราต้องไปทางไหนทางนี้ล่ะ
นี่ไงทางนี้
เขาบอกว่าเราจะต้องการคีย์การ์ดเพื่อเปิดประตู และคีย์การ์ดมันอยู่ที่ไหนอะเขาให้เรากระโดดขึ้นกล่องเหรอ
แล้วก็กระโดดอ๋อนี่ไงท่อ
เฮ้ย ไปดิ
เฮ้ยมันปีนทางแยกอะเจ้ากบ
เฮ้ยฉันลงอ่ะ <laughs> ฉันลงมาโดนพัดลมมีทางขวาไปเหรอไปดิไป
ใช่ๆ
ทางซ้ายเมื่อกี้ไปโดนพัดลมฉันรีบไปหน่อย
เฮ้ยๆนี่ไง
โอ้นี่ไง เราลงมาที่ผู้คุมว่ะเฮ้ยเขานอนหลับนี่ไงคีย์การ์ดไปเราได้คีย์การ์ดมาแล้วมี
เอาคีย์การ์ด
cutscene เพิ่มขึ้นมา
ประตูเปิดเฉยยังไม่ได้เอาไปรูดเลย <chuckles>
ไปเลย Let's go มีเลเซอร์เพิ่มขึ้นมาว่ะทุกคนเราก็ต้องโดดข้ามครับชิวๆไป ชิวๆสิวๆชิวๆสิวๆ
เออ ชิลๆนี่คุกหรืออะไรเนี่ยทำไมมันดูมีภัยพิบัติจังเลย <chuckles>
โอเคไปต่อเลยเหยียบถังขยะไปโอ้โหอันนี้เริ่มยากขึ้นว่ะทุกคน เริ่มต้องใช้สมาธิอย่างมากฉลามตายแล้ว
เฮ้อ <chuckles> เฮ้ย <chuckles>
นายไม่ใช้สมาธิไง
ฉันอยากลองไงมันเป็นน้ำไงฉันอยากลองไปว่าย
โอ้นี่นายเห็นน้ำไม่ได้เหรอเห็นทีแล้วอยากไหว้ใช่ไหม
ใช่
แล้วเวลานายเห็นพระนายอยากไหว้หรือเปล่า
มันเกี่ยวกับน้ำตรงไหนเนี่ย
ทำไมเลเซอร์นี้มันดูยากจังเราต้องเดินเป็น wave ว่ะฉันว่า
นี่ ใช่
ฉันจะลองเดิน
แต่ฉันเก่งมากฉันเดินแบบ
โอ้ลายตาโอ้
ชิลๆสิวๆเลย
ไม่นะฉลามรอฉันด้วยเอ้าต้องเริ่มจากตรงนี้เหรอฉันไม่ได้ checkpoint ตรงนั้นเหรอวะเอาผิดทางผิดทาง
อ้าว นายก็ถอยหลังกลับมาดิ <chuckles>
โอ้ลืม ฉันจะต้องดูมุมข้างโอเค นี่ดูมุมข้างง่ายขึ้นเยอะเลย โอเคแล้วตรงนี้ก็เป็นแบบหมุนๆวิ่งไป วิ่งไปเยี่ยม
เฮ้ย
ยูห
เก่งมากเก่งมาก
ู
เฮ้ย
ทำไมมันสว่างอย่างวะตรงเนี้ย
ประตู ไม่รู้อะประตูเฮ้ย
เปิดประตูไป checkpoint รอก่อน
เฮ้ยกดน้ำได้ด้วยอะคืออะไรอะ
นี่มันคือส่วนของห้องอาบน้ำนี่ใช่ไหมเขาบอกว่าเราจะต้องการ speed cola for this คือ
อ๋อนี่ไงเรากดซื้อโคลาได้
ให้เรา อ๋อเรากินโคล่าเหรอใช่ไหม เราก็กดกินกินกดอะไรอ่ะอ๋อกดคลิก
เฮ้ย กดคลิกเลย
พอเรากินเสร็จเราก็จะมีความเร็วที่เพิ่มขึ้นว้าว
เฮ้ย โอ๊ย เฮ้ยโด๊ปหลายๆทีได้ไหมเนี่ย
เอาเราต้องกินแล้วมันจะเร็วแป๊บหนึ่งเว้ย
อ้าว
มันจะมีการหายเร็วด้วยนี่เรียบร้อยฉันกินแล้วฉันก็เร็วแล้ว
อ๋อ อานอานโอ้โฮ
ไป
เฮ้ยโคลาหมดโอ้โฮ
โคล่ามันเฉพาะด่านเมื่อกี้มั้งเอาล่ะเราไปต่อเลยทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บ
เฮ้ยเก่งจริงๆเลยอะแล้วไปไหนอะห้องน้ำเหรอเฮ้ย
อ๋อห้องน้ำมีอะไร
โอ้มีทิชชู่อันใหญ่ <chuckles> เอาไว้ทำอะไรกัน
โอ้ทิชชู่นี้ไม่น่าแค่ถูแค่ตูดนะฮะน่าจะถูทั้งตัวอะไรอ๋อ
เจ้ากบนายก็เห็นน้ำเป็นไม่ได้นะเนี่ย <chuckles>
ฉันไม่ได้อยากจะลงเลยฉลามประเด็นคือมุมมองพอมันกระโดดแล้วหัวมันชนหลังคา ฉันโดด เนี่ยมันเหมาะมันชนหลังคา
เฮ้ย นายอยากลงน้ำอีกแล้วอะ <chuckles>
โดดใหม่ปึ๊บ โอ้ยมันเลยหลังคาแล้วฉันจะมองไงเนี่ยมันมองยากโอเคอ้อลงอีกแล้ว รอฉันก่อนเฮ้ยอ้อนี่ฉันก็ลงกันอีกแล้ว
โอ้ยนี่ โอ้นี่นายตายอยู่ด่านเดียวเท่ากับฉันตายที่ผ่านมาเลยนะเนี่ย
โอเค โอเค กว่าจะผ่านต้องลงตรงนี้เหรอ
ก็ลงโถส้วมไปเลยลงกดชักโครกอา
ไปลงไปแล้ว ฟิว checkpoint ไว้เฮ้ย
เช็กพ็อยนต์
นายดูนี่นี่คือกระดูกของคนที่เขาจะพยายามหนีก่อนหน้านี้หรือเปล่า
เฮ้ย
โอ้ยแสดงว่ามันอันตรายมากและนี่กระดูกใครมันบนเริ่ม
น่าจะเป็นคุกของยักษ์นะเนี่ย
ไปโดดไปต่อ ทางนี้ แล้วเราก็ save ตรงนี้ได้เลยคุณผู้ชม
เซฟ
โดดข้ามท่อไปรัวๆนี่อย่างเร็ว แล้วก็มา checkpoint ตรงนี้
นี่เหมือนกัน
ยูฮู
นี่แล้วก็ไต่กำแพงเลย
อ้าวไม่ได้ไต่กำแพงอ้าวไต่ไม่ได้นายต้องโดดตรงนี้
นี่ เฮ้ย
<laughs> นายจะไปไต่กำแพงนายคิดว่านายเป็นสไปเดอร์แมนเหรอ
ไอ้ไต่ไม่ได้จริงเหรอ
ไม่ได้
ไหนลองดูสิ
นายลองเดินเลยเห็นไหม
อ๋อมันทะลุมันทะลุโอ้โธ่
นายต้องโดดข้ามตรงนี้ที่เขาให้เล่นเนี่ย
มันทะลุอะถ้ามันไม่ทะลุฉันก็ไต่ได้แหละ อึ๊บ
สู้ๆฉลามไม่ยากหรอก
นี่
เยี่ยมไปแล้วดูดินายดูบนหัวฉันดิฉลามอยู่ฉันก็มี
อาไปกันเลย
ที่ใส่ดูไฟ
อ๋อหมวกไฟหมวกไฟ
ใช่หมวกไฟฉายไปต่อเลย โอ้อันนี้น่าจะต้องห้ามโดนน้ำนะ
แล้วนายมันมีได้ไงวะเนี่ย <chuckles> เออน้ำแรงดันสูง
ใช่ถ้าเกิดว่าโดนนี่อันตราย
เฮ้ยแต่มันทำอะไรฉลามอย่างฉันไม่ได้หรอกนะ
ไป save เลยเดินไปต่อเขาบอกว่า รอ alive to alive it should be long
รอแพงั้นเหรอ
ใช่เหมือนรอว่ารอให้แพรมา มันจะใช้เวลาอ๋อนี่ไงมาแล้วโอเคขึ้นไป
เฮ้ยนี่ไง
สไลด์ลงยูฮู
โอ้ ยโอ้
สนุกจริงโว้ยแล้วขึ้นบันไดไปเลยเฮ้ยแสงสว่างนั่นคืออิสรภาพหรือเปล่า ฮะ
เฮ้ย
เขาบอกว่าเราอยู่บน rooftop
บน บนไอ้นี่แล้วเหรอบน
อันนี้เพดาน
เพดาน
ไม่ใช่เพดานเขาเรียกว่าอะไรดาดฟ้าดาดฟ้า
เฮ้ย ดาดฟ้าเหรอ
yes ตอนนี้เราอยู่บนดาดฟ้าแล้วอย่าให้แสงโดนนะเพราะแสงนี่มันเป็นแสงที่ตำรวจนะค้นหาเราไปเถอะ
พอยต์ โอ้สว่างขนาดนี้ตำรวจน่าจะตาบอดนะเนี่ย
สว่างขนาดนี้ตำรวจจะเปิดไฟฉายเพื่อ
<chuckles>
มองก็เห็นแล้วไหม
<chuckles>
ปกติไฟวันนี้มันต้องใช้สำหรับตอนมืดไม่ใช่เหรอ
เออนั่นดิ
เราไม่ต้องไปสงสัยเยอะนี่มันคือแค่เกมนะ
อ๋อโอเคโอเค
เอ้ยมีเฮลิคอปเตอร์ด้านหน้าเว้ยมันให้เราขึ้นเฮลิคอปเตอร์หรือเปล่า
เฮ้ย
นี่
น่าจะถึงทางหนีแล้วนะ
นี่ อ๋อ
อ้าวตายที่เดียวกันเลยพวกเรา <laughs>
อึบอึบอึบ
อา เฮ้ย
เร็วไปที่คอปเตอร์
เฮ้ยนี่ทางนี้ทางนี้เฮ้ยกระโดดขึ้น
โอเคขึ้นเรียบร้อยแล้วเราบินไปสู่ข้างนอก
โอ้บินไปแล้ว
โอ้โหแล้วใครเขาเตรียมเฮลิคอปเตอร์มาวะเนี่ย
<chuckles> นั่นดิ <chuckles> เป็นสถานีตำรวจเอ๊ยเป็นคุกแท้ๆมีเฮลิคอปเตอร์ของโจรมาจอดได้ไงเนี่ย
เฮ้ย crash landing เครื่องบินตกเหรอโอ้ไม่นะขับเครื่องบินภาษาอะไร <laughs> เขาบอกว่าให้เราเดินไปเลยตามสายไฟนี่แหละฉันว่า
<chuckles> เดินตามสายไฟเลยเหรอ
เอาล่ะระวังโดนไฟช็อตนะฉลามบางทีบนสายไฟนี้อาจจะมีไฟรั่ว
โอเค
นายต้องระวังไว้ให้ดี
เฮ้ย
เดินทางขวาโอเค
ชึบ โอ้โฮอย่างกับ Spider-Man
ถ้าเกิดว่าเครื่องบินไม่ตกนี่ก็คงรอดไปนานแล้วแต่กัปตันนี่ขับเครื่องบินไม่ได้เรื่องเลย
แล้วก็ไปไหนอ๋อโดดลงโดดลง
ลงไป เลเวลที่6นะฮะไม่รู้ว่ามีกี่เลเวลนะทุกคน ไปต่อจะใช้เวลานานแค่ไหนวะเนี่ย
ใช่
ไปโดดเลยเฮ้ยเรามีคุณผู้หญิงแบบเดินนำหน้าเราด้วยว่ะ
เฮ้ยเขาน่าจะเป็นนายหน้าพาแหกคุก <chuckles>
ทางนี้โอเคเดี๋ยวครั้งต่อไปฉันจะเอาลูกโป่งออกแล้วฉันรำคาญลูกโป่งฉันมากเลยเนี่ย
มันน่ารักดีนะเจ้ากบนะ
มันน่ารักก็จริงแต่ว่าเวลาเดินอะไรมันแบบว่าลำบากอะเฮ้ยเราอยู่ที่เมืองนั้นหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยจะมีแบบรถของพี่ดอมารับเราอ้าว
เฮ้ย cutscene ตำรวจมาแล้วบอกว่าจะไปไหนนะ
เฮ้ย <chuckles> เดินซ้อนสาม <chuckles>
ยกมือ <laughs> ซ้อนสามระวังตำรวจจับ อาคาทาสเอาเราอยู่ในคุกอาคาทาสเว้ยเคยได้ยินชื่อนี้หรือเปล่าคุกที่โหดที่สุดอะเราต้องไปไหน
อ๋อนี่ไงนี่ไงต้องใช้ชะแลงมาขุด
อ๋อนี่ฉันเจอแฉลงแล้ว แล้วเราก็ต้องเอาแฉลงไปทำอะไร ขุดออก
ไปขุดซิงค์ข้างบนเอ๊ยเฮ้ยพอถือชะแลงแล้วพวกเราเดินไม่เป็นเลย
<laughs> เดินสไลด์
เออ
แฉลงนี้ทำให้เรามีพลังวิเศษ อ๋อนี่เหรอ
ใช่ๆ
ใช้แฉลงอ๋อนี่ไงโอเคไปเลยฉลาม
เฮ้ย
เอา
อ้าว
โอเคไป แล้วก็ลงมาทางนี้
โอ้
เมื่อไหร่เราจะเจออิสรภาพ
เฮ้ย
เมื่อไหร่เราจะเจอแสงสว่างเอานายอยู่ไหนเอานายตกด้านล่างเหรอ
อ้าว ฉัน เออจะตกฉันเดินเลย <chuckles>
เอ้ยแล้วตรงนี้ต้องขึ้นไงอะ
เออออ๋อว้าร์ปไปเลยอะ
โอเค เราอยู่ที่เลเวล 8แล้วทุกคนนะตอนนี้โอ้โหมีพัดลมใหญ่ยักษ์ตรงนี้นะฮะเขาบอกว่าเราจะต้อง
โอ้
แปลไม่ออกแล้วไป
ต้องใช้ทริกหลบหลบพัดลมมั้ง <chuckles> นี่ไงโอ้โฮโคตรกองเอ๊ยโคตรเก่ง
โค้ดกล่อง <laughs> ตรงนี้มีเป็นแหลมๆนะฉลามต้องเดินไปดีๆ
<chuckles>
ระวังโดน มันลื่นด้วยนะ
อ๋อ
ระวัง เดินมาฉันอยากไปหาลูกเมียแล้วลูกเมียตอนนี้ฉันคงไม่มีอะไรกินแล้ว
ฉันอยากกลับไปหาพ่อของฉันโพไซดอนแล้วเออ
ไป <laughs> พ่อนายชื่อโพไซดอนเหรอ
<laughs>
<laughs>
เจ้ากบ <chuckles>
ไม่นะ อ่ะ ไป checkpoint ไป
อา ไปเร็วไปหาโพไซดอนกับฉันมา <chuckles> เดี๋ยวฉันพาดำทะเลไปหาโพไซดอนเองเฮ้ยระวังนะเดินเลยตกนะ
เฮ้ย เสียวเหลือเกิน ไปฮะเอ้ยมีบันไดขึ้นว่ะสู่แสงสว่างหรือเปล่านะ
เฮ้ย โอ้ เหมือนจะไม่ใช่นะ <chuckles>
เอาโหดูสนิมเต็มเลย
เฮ้ยนี่พวกเราขึ้นมาอยู่บน อะไรอะ
บนไหน
บนไหนก็ไม่รู้ <chuckles>
<laughs> เฮ้ยโอ้เราก็ยังอยู่ในคุกอยู่เหมือนเดิมคุกอัลคาทาส ไป
อ๋อได้อยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้ว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้มันคือคนละคุกกับที่เราอยู่ก่อนหน้านี้นะฉันว่า
ใช่
กดปิดได้ไหมโอเคได้ไป
คุกอะไรดี เฮ้ย ต้องรีบวิ่งแน่เลย
รีบวิ่ง เผื่อมีเวลาจำกัดโอเค เปิดประตูไปนะฮะ checkpoint ตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยเสียวเหลือเกิน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
เยี่ยม
ประตูล็อกเขาบอกประตูล็อกต้องไปอีกห้อง
โอเคอีกห้องก็น่าจะเป็นห้องนี้หรือเปล่า ใช่ไหม
ไม่รู้เออไม่ใช่เออฉันว่าน่าจะเป็นห้องก่อนหน้านี้นะ
ห้องด้านหลังนู่นเหรอ
ฉันว่าน่าจะใช่นะ
นายไปกินน้ำก่อนไหม
เฮ้ยเฮ้ยนี่ทางนี้เปล่าเฮ้ยจริงด้วย
เฮ้ยเอ้ยเอาว่ะ รอฉันด้วย
เฮ้ยห้องทรมาน
โอ้นี่มันคือห้องประหารหรือเปล่าคุณผู้ชมเรามาอยู่ตรงนี้แล้วเราก็เดินโอ้ทางมันซับซ้อนมากยังกับเขาวงกต โอเคเขาบอกว่า อ๋อให้เลือก <laughs> มีทางที่ถูก step นี้อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยทางขวาสุดทางขวาสุด
เอ้ยซ้ายสุดซ้ายสุดขวาสุดไม่ใช่
เฮ้ยซ้ายสุดพูดผิดพูดผิดอาเฮ้ยทางขวาสุดขวาสุดโอเค
โอเค แล้วทางไหนต่อ
แล้วฉลามสัญชาตญาณทางซ้ายทางซ้าย
เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยโหด
เฮ้ยแล้วก็ทางซ้ายอีกรอบหนึ่งไง
เฮ้ยเอาว่ะ
เออ
เฮ้ยมีฉลามเนี่ยมันดีจริงๆนะรู้
เออ ฉลามเซนส์อ้าวไม่ใช่ทางนี้เหรอ
นี่ทางนี้โอเคเฮ้ยอย่าโดนนะเอาโดนได้เหรอ
เฮ้ย เออโดนได้
โอเค
<chuckles>
นึกว่าโดนไม่ได้
เฮ้ยฉันก็เหมือนกันนะตอนแรกฉันตกใจเลย
ไป นี่คือส่วนห้องอาหาร
ห้องอาหารทำอะไรหกวะเนี่ย
แล้วเราก็ต้องโอเคครับมาทางนี้ต่อ
อ้าว
checkpoint ตรงนี้เลย ปึ๊บโอเคเยี่ยม
เอื้อตาย <chuckles>
โอ้ยนายตายแล้วล่ะนายนี่มันไร้คุณภาพจริงๆเลยโดนมาดีๆอย่ารีบตัวนายมันอ้วนนายต้องระวัง
เออ ไม่ฉันไม่สน
โอเคแล้วเราก็ต้องเดินตามร่องนี้ใช่ไหมทุกคน ตรงนี้
เออ
ก็ห้ามโดนสีแดงนะเอาฉันอ้าแต่ฉันว่าตรงนี้โดดข้ามได้นี่ไงได้ว่ะนี่นายมาโดดตรงนี้เนี่ยตรงนี้เลย
เฮ้ยย่า
ไปด่านต่อไปเลย The Yard มีกี่เลเวลกันวะเนี่ยทุกคน
ไอ้หยาดนี่มันคืออะไรเนี่ย
ยาวเหลือเกิน เฮ้ยเราอยู่ทางด้านของลานกว้างนะน่าจะเป็นลานกว้างที่เขาให้พวกนักโทษมาเล่นนู่นเล่นนี่กันได้ อ๋อนี่ไงมีทางนี้อยู่
อ๋อนี่ไง
สนามหญ้านะมีการตรวจการที่แบบครบพร้อมมากเฮ้ย
ต้องมีเครื่องบิน เฮ้ย
เขาทำอะไร
เขาปาลูกดอกใส่
ลูกดอกยาสลบเหรอ เฮ้ยทำไมเป็นสีแดงเลเวลสีแดง
Solitary Confinement มันคืออะไรเนี่ย
นี่เราโดนจับติดคุกอีกแล้ว
เฮ้ยดูดิมีคนอัดวิดีโอชีวิตพวกเราเลย <chuckles>
โอ้ ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยกลัวพวกเราหนีออกจากคุกขนาดนั้นเลยเหรอดูดิเอาอะไรมาแปะตรงคุกด้วย
เออ
นี่คือนักโทษอันตรายนี่ฉันว่าเราต้องเก็บนี่แน่เลย
นี่ไงกดไปที่ map อะเอ๊ยไปที่รูปนิ้วมืออะมันมีลูกศรอยู่
โอเคโอ้ยเอาว่ะถึงแม้ว่าคุณจะอัดวิดีโอผมหรือว่าคุณจะกักกันผมแบบไหนก็ตามผมก็ยังมีความฉลาดอยู่เหมือนเดิมไปทางนี้ฉลาม
เปราะจัง ใช่ไป
<laughs> ผมจะออกไปหาลูกเมียผมไม่ได้
ฉันก็จะไปหาพ่อ
คุณฝันไปเถอะว่าจะกักผมในคุกได้ผมอยากมีอิสรภาพ
เฮ้ยมันจะมีเลเซอร์โผล่มาไหมเนี่ย <chuckles>
เดินไปเลย แล้วเราก็ต้องโดดข้ามช่องไปโหช่องแบบนี้อันตรายมาก
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยจะตายฉลาม
เก่งมาก จะโกบ
ต้องกดสวิตช์โอเคเดินมา แล้วเราโอ้มีลาวาตรงนี้ครับ
อ๋อ
โดดข้ามนี้ไป โดดข้ามเอ้ยไม่ถึงเหรอ ปึ๊บเยี่ยม มาครับไปต่อต้องกดตรงนี้ ไป ตรงนี้คือห้องน้ำนะมีรูให้ลง
เฮ้ย ห้องน้ำห้องน้ำมีรู
เฮ้ยลงมาเลยฉลาม
เฮ้ย ลงไปปุ๊บกลายเป็นโถส้วม <chuckles>
เราอยู่ในท่อน้ำเฮ้ยต้องออกทางนี้หรือเปล่าเฮ้ย
เฮ้ย ทะเล
ทะเล อิสรภาพหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีเฮลิคอปเตอร์อีกแล้ว <laughs> ไม่ขึ้นได้ไหม เดี๋ยวตกไปเมื่อกี้อีกเขาบอกให้ขึ้นไปที่เฮลิคอปเตอร์แล้วก็ออกไปเลย
อ๋อ
โชคดีนะ
ไปกันเถอะ
เราขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วครับทุกคนครับ
ทำไมประตูเฮลิคอปเตอร์มันเฟี้ยวจังเลย
บินไปแล้ว
<chuckles> กระจกเหรอประตูกระจก
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอิสรภาพ
หนีร้อนแล้วใช่ไหม
อิสรภาพใช่ไหม
อิสรภาพจากคุกอันคาถา
อิสรภาพ เฮ้ย we did it
โอ้โฮ We did it เฮ้ยเราทำได้
โอ้โห เราทำได้ว่ะอิสรภาพ freedom
โอ้อิสระโอ้โฮ อ้าว
และคือตรงนี้คืออะไรต่อลองดูดิ
มี Escape ไปสั้นเล็บ
เราออกจากคุกมาได้แล้วให้เราไปที่
เออ
HQ for นี่เหรอ HQ
มันคืออะไรวะ HQ
เงินรางวัลเหรอ prize คืออะไรลองมาดูทุกคน
<chuckles>
อ๋อนี่อ๋อมีเกมให้เราเล่นต่อมีอะไรให้เราเล่นต่อนี่คืออะไรเท่าที่ดูคือตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เป็นแมปอื่นนะฮะที่เราหนีได้
อ๋อ
นายลองตามฉันมานี่ฉลามนี่มันมีอะไรไม่รู้ดวงจันทร์ตรงนี้นายลองมาดูมันเป็นการไปต่อหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือเป็นแมปอื่นให้เราเล่นเราลองมาดูก่อน
อยากลองขึ้นไหมล่ะ
ขึ้นมาเลย
เฮ้ย
เป็นการขี่จรวดเหรอ
โอ้
ลองดูถ้ามันเป็นแมปอื่นนี่ก็คือเราก็เดี๋ยวเราค่อยเล่นในคลิปหน้าแล้วกันหรือว่ามีโอกาสเล่นเดี๋ยวค่อยเล่น
โอเคมา
เขาบอกว่าขึ้นจรวดนี่เลยมันจะพาเราไปดวงจันทร์ไปดวงจันทร์
เฮ้ยขึ้นได้ทีละคนด้วย
เฮ้ยฉันไปก่อนนะ
โอเค
<laughs> บินไปดวงจันทร์เลยยูหู
เป็นไงบ้าง
ยังไม่ถึงดวงจันทร์เฮ้ย อ๋อนี่ไง มันมาแมปอื่นจริงด้วยทุกคน เฮ้ยหรือว่ามันแค่เราดู Welcome to the moon โดดไปได้ใช่ไหม โอเคโดดลงดวงจันทร์แล้วไม่ตาย เราลองไปตรงนี้ดู
เฮ้ยอ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะโดดหัวติดช่วยด้วย
<laughs> ไปแล
ฉันรอดแล้ว
้ววู้ฮู้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บไปแล้ววิวข้ามลาวา
เฮ้ย ๆ มาแล้ว ๆโอ้โฮ
โอเคมาแล้ว ฉันต้องมาที่
<chuckles>
นี่ไงมาที่จรวดตรงนี้หรือเปล่า You made it นะครับ
อ๋อ
Free to go เราต้องไปตรงนี้อ๋อนี่เหมือนแบบว่าเรามาดวงจันทร์แล้วเราก็ เหมือนปักธงหรือเปล่านี่ได้รับรางวัล award นะก็คือเรามาถึงดวงจันทร์ใช่ไหมแค่นี้แหละสำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าเกิดว่าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
เออ เออว่ะ
Subscribe พวกเราได้นะฮะใครสนใจปลูกต้นไม้นะผมสามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยขั้นต่ำ35 บาทแล้วก็สั่งซื้อเสื้อและ wristband ที่เพจ Photoshop เลยนะครับพวกเราขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายครับบ๊ายบาย